Cleanline EV Smart Charger ครับ ถามว่าทำไมต้องเป็น Cleanline EV Smart Charger เพราะเขาเนี่ยเป็นผู้นำด้านระบบเครื่องสำรองไฟฟ้ามากว่า ยี่สิบห้า ปีครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัท Powermatic ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยโดยดั้งเดิมแล้วเนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำรองไฟฟ้าที่เราใช้งานกันตามองค์กรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนกว่า หนึ่งพัน องค์กรในประเทศไทยครับนี่เดี๋ยวเรามาดูความพรีเมียมของวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ในตัวเครื่องชาร์จของ Cleanline EV Smart Charger กันว่ามันพรีเมียมขนาดไหนอ่ะเริ่มต้นตั้งแต่ตัวของหัวชาร์จกันเลยนะครับหัวชาร์จของเขาเนี่ยใช้เป็นแบรนด์ของ John Horn ซึ่งเป็นแบรนด์หัวชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่ดีที่สุดในโลกนะตอนนี้เลย วัสดุอุปกรณ์ของตัวหัวชาร์จเนี่ยถือว่ามีความแข็งแรงที่ดีมากๆ มาตรฐานการชาร์จเนี่ยก็เป็น เอ ซี Type ทู แบบนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับตัวเครื่องชาร์จตัวนี้เป็นเครื่องชาร์จระดับ สาม เฟสนะครับหรือจะเอาเป็น หนึ่ง เฟสก็ได้นะครับเพราะว่าทางแบรนด์ Cleanline ก็มีเครื่องชาร์จทั้ง สอง รูปแบบ แต่ว่าตัวเครื่องชาร์จของเขาเนี่ยจะรองรับได้กำลังไฟสูงสุดถึง ยี่สิบสอง กิโลวัตต์เลยทีเดียวครับซึ่งแน่นอนมันเหมาะสมมากๆสำหรับการใช้งานกับรถยนต์ไฟฟ้าทุกรูปแบบ ทีนี้ถามว่า ยี่สิบสอง กิโลวัตต์เนี่ยถ้าเราติดทีเดียวไปเลยโอเคไหมคำตอบคือค่อนข้างโอเคมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตู้ชาร์จ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์เนี่ยคุณสามารถเอาไปชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น เจ็ด กิโลวัตต์ได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ถ้าไปชาร์จกับรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ก็ได้ไฟเต็มด้วยเช่นกัน แต่ถ้าเกิดคุณติดตั้งเครื่องชาร์จที่เป็น เจ็ด กิโลวัตต์เนี่ยถ้าไปชาร์จกับรถ เจ็ด กิโลวัตต์มันก็ไม่มีอะไรนะครับก็ไฟเต็มของเขาแต่ถ้าเกิดไปเสียบกับรถที่รับไฟ เอ ซี ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ไฟก็จะเข้าแค่ เจ็ด กิโลวัตต์ทำให้อาจจะใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าที่ควร เพราะงั้นแล้วถ้าไปไหวแนะนำ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์เลยจบกว่า โดยเครื่องชาร์จ Cleanline EV Smart Charger มาพร้อมกับระบบ ไนน์ Protection เพื่อความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นป้องกันกระแสไฟฟ้าเกิน ป้องกันแรงดันไฟฟ้าเกิน ป้องกันแรงดันไฟฟ้าตก ป้องกันอุณหภูมิสูงเกิน ป้องกันการทำงานผิดพลาดของรีเลย์ ตรวจสอบระบบกาวตลอดเวลา ป้องกันฝุ่นและน้ำระดับ ไอ พี หกสิบห้า ป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่ว และป้องกันไฟกระชาก ทีนี้ในตัวของเครื่องชาร์จ Cleanline EV Smart Charger เนี่ยเขามีตัวของแอปพลิเคชันมาให้ด้วยครับ Cleanline EV Smart Charger มาพร้อมกับการรับประกันยาวนานถึง สี่ ปี พร้อมบริการ On-Site Service ทั่วประเทศ มีเครื่องสำรองให้ใช้ระหว่างซ่อมในระยะเวลาประกัน ถ้าเครื่องเสียภายใน หก เดือน เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันที โดยราคาจำหน่ายพร้อมติดตั้งอยู่ที่รุ่น เจ็ด กิโลวัตต์ ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และรุ่น ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และนอกจากนี้เนี่ย นอกจากตัวเครื่องชาร์จที่เอาไว้ติดตั้งชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่บ้านแล้วเนี่ย ทาง Cleanline เนี่ยเขามีเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับใช้งานในพื้นที่เชิงพาณิชย์ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่เป็นผู้ประกอบการร้านอาหาร โรงแรม หรือสถานให้บริการต่างๆเนี่ยสามารถติดตั้งเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าประเภทแบบรับชำระเงินได้ด้วยเช่นกันครับ โดยท่านใดที่สนใจเนี่ยสามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมจากทาง Cleanline ได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้ดูที่ด้านล่างนี้เลยครับ